สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนบิวจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยกับหุ้นสิงคโปร์และฮานอยค่ะ วันนี้นะคะหุ้นไทยเย็นไม่มีนะคะทุกคน มาเลยค่ะ หุ้นสิงคโปร์วันนี้ค่ะ เรามาขยี้กันเลยนะคะ เจ็ดและเก้าค่ะทุกคน สิงคโปร์วันที่หกเมษายนสองห้าหกสี่นะคะ สองตัวเจาะค่ะทุกคน เจาะกันไปเลยค่ะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดค่ะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด และเก้าหนึ่งค่ะ เรามาดูสามตัวเจาะกันบ้างนะคะ สามตัวเจาะสิงคโปร์วันนี้ค่ะ บิวให้ สองศูนย์เก้า ตัวต่อไปค่ะ เก้าสี่สาม ศูนย์เจ็ดหกค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะทุกคน สองสามเจ็ด เห็นชัดไหมคะ มาต่อกันเลยค่ะทุกคนกับหุ้นฮานอยค่ะ ฮานอยวันนี้นะคะทุกคน ขยี้กันไปเลยค่ะ แปดและสอง สองตัวเจาะค่ะทุกคน แปดห้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ และแปดสี่ มาต่อกันเลยค่ะ สองสาม สองเก้า สองหก และสองเจ็ด มาดูสามตัวเจาะฮานอยกันบ้างนะคะทุกคน ฮานอยสามตัวเจาะวันนี้นะคะ บิวให้ แปดศูนย์สี่ ค่ะตัวแรก ห้าหกแปด สองห้าศูนย์ หนึ่งสองสี่ ค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่างค่ะ แต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะ ที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน